สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพ้อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ เวลาเช้าๆ เวลากาแฟมานั่งเว้าแวะๆ กับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้ขออนุญาตค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตใช้สิทธิ์ค่ะ ใช้สิทธิ์ชี้แจง ช่องนี้โลกสวยไม่ต้องเข้ามา เป็นช่องที่แฟร์ๆ ไม่โกง ฝากถึงคุณ Meme Meme ด้วยค่ะ อันนี้คือเฉพาะกิจแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ เช้ามาได้มาอ่านคอมเมนต์ใต้คลิป เมื่อสองสามคลิปที่ผ่านมานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ช่วงนี้มาดามหน่อยก็พยายามที่จะอ่านทุกคลิป ทุกคนพยายามที่จะตอบอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็คือโอเค เราเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างอะไรยังไง ก็ยังยืนยันว่าค่ะพี่น้องค่ะ แฟร์ๆ ไม่โกง ฝากถึงโดยเฉพาะคุณ Meme Meme ที่ใช้คำว่า ME ME แล้วก็ ME ME ก็คือ M ตัวแรกนี่ M ตัวใหญ่ M ตัวที่สอง คำที่สองก็คือ M ตัวใหญ่ก็คือแหม่มแหม่มนั่นละมั้งพี่น้องค่ะ ก็คือเขาเขียนมา มาดามหน่อยก็เลยขออนุญาตใช้สิทธิ์ก็แล้วกันค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อความสบายใจ เพื่อการแฟร์ๆ กันแล้วกัน เพราะว่าช่องนี้ อย่างที่บอกยังยืนยันว่าโลกสวยไม่ต้องเข้ามานะคะ มีสิทธิ์ที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์มาเขียนได้ แต่มันมาดามหน่อยเองก็มีสิทธิ์ที่จะหยิบยกมาตอบได้ก็เหมือนกัน ถ้าอ่านเจอ มันก็เป็นการถือว่าแฟร์ๆ ไม่โกงนะพี่น้องนะ คืออย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยมีทำการทำคลิปอย่างที่บอก ทำคลิปไปถึงอีคนที่ชื่อใช้นามว่าพัฒนี พัฒนีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ สืบเนื่องมาก็คือมาดามหน่อยไปวิเคราะห์วิจารณ์สี่กอนี่แหละ กรณีที่บอกว่าโอเค ให้จับตามองว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นในวันสองวันนี้หรือเปล่า จะมีอะไรเกิดขึ้น มีการเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเราได้ข่าววงในมาประมาณนั้น แล้วก็เอามาเผยให้ฟังว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ให้จับตาดู เพราะว่าเราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าคดีมันเป็นมาปีหนึ่งแล้ว ยังไม่มีอะไรคืบหน้า แต่มันก็มีข่าวนู่นข่าวนี่มา ซึ่งมันก็เป็นปกติของข่าว เป็นจริงเป็นปลอม เราก็รับรู้รับฟัง ก็คือมาเล่ามาพูดมาวิจารณ์ ไม่ได้ใส่ร้ายใคร ไม่เคยที่จะไปทำคลิปแล้วจะร้าย เพียงแต่ว่าโอเค จดๆ จ้องๆ จับๆ มองๆ ว่าเป็นใครอะไรยังไง จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม นั่นคือที่มาที่ไปของคลิปนั้น ของการไลฟ์สดนั้น แล้วก็มีคนที่ชื่ออีพัฒนี พัฒนีเนี่ยมาคอมเมนต์ คอมเมนต์ก็ถือว่าถ้าท่านผู้ชมผู้ฟังได้ดูได้อ่านแล้วก็คงจะแค้น ก็คงจะโมโห เหมือนมาดามหน่อยนั่นแหละ เขียนอย่างอื่น ความเห็นอย่างอื่น แตกต่างอย่างอื่น ไม่มีใครว่าหรอกค่ะพี่น้องค่ะ การที่ทำอะไรลงคลิปลงโซเชียลเนี่ย ตั้งแต่สองคนขึ้นไปก็คือว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อน สามารถที่ขยายผลไปทั่วโลกได้ เราก็รู้ ไม่มีสิทธิ์ที่ใครที่จะมาห้ามใครว่าโอเค ห้ามเขียน ห้ามเม้น ห้ามด่า ห้ามทออะไรยังไง แต่มาดามหน่อยก็อย่างที่บอก ตอบธรรมดาโลกไม่จำ ก็อยากหยิบยกมาตอบในช่องของตัวเอง ไม่ได้ไปพาดพิงใครที่ทำให้เขาเสียหาย แต่ พาดพิงในส่วนที่คนที่เข้ามาเขียนคอมเมนต์แล้วมาดามหน่อยติดใจถูกใจก็จำเป็นต้องเอาออกมาขยายในช่องของตัวเองก็ถือว่าไม่ผิดกติกาค่ะพี่น้องค่ะก่อนหน้านั้นอีพัฒนีพัฒนีเนี่ยมันใช้คำว่าอีหน่อยจอมลวงโลก ในกรณีที่มาดามหน่อยบอกว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นที่สี่กอนะ อะไรให้จับตามองอะไรยังไงประมาณช่วงนี้มันเหมือนกับว่ามีอะไรที่ทำให้เราตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่นั่นคือที่มาที่ไปแต่อีนี่อีพัฒนีเนี่ยมาคอมเมนต์คำว่าอีหน่อยจอมลวงโลกไหนล่ะไอ้ที่บอกว่ามึงจะไปจงไปจับหรือมีคนมาจงมาจับอะไรไง มันฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดนั่นแหละคือที่มาที่ไปมาดามหน่อยก็เลยมีการทำคลิปถึงอีพัฒนีพัฒนีโดยเฉพาะ เพราะว่าการที่มันมาเขียนบอกว่าอีหน่อยจอมลวงโลกเนี่ยมันเป็นคำที่ร้ายแรงมากเหมือนกันนะพี่น้องนะ ฉะนั้นถ้าท่านเป็นเจ้าของช่องหรือถ้าท่านเป็นผู้ที่โดนด่า โดนพูดคำนี้มันก็ธรรมดาละแต่มาดามหน่อยเองก็จะเป็นประมาณว่า โลกสวยโลกสวยไม่ต้องเข้ามานั่นคือชัดเจนนะ เพราะช่องนี้ถามมาตอบตรงด่ามาตอบตรงกันแล้วกันกับพี่น้องคะแล้วหลังจากที่มาดามหน่อยทำคลิปด่าอีคนชื่อพัฒนีพัฒนีแล้ว เมื่อเช้าเมื่อไม่กี่นาทีมานี้แหละค่ะพี่น้องคะเอาเป็นว่าเมื่อ 5 นาที 10 นาทีที่ผ่านมาเพราะว่ามาดามหน่อยตื่นขึ้นมา แล้วก็มาอ่านเจอคนที่ชื่อแหม่มแหม่มนี่แหละค่ะพี่น้องคะ MEME แล้วก็ MEME แหม่มแหม่มนี่แหละก็ฝากไปถึงหน่อยกันแล้วกัน ก็เขียนมาแบบนี้ค่ะพี่น้องค่ะเขาเขียนมาแบบนี้ คนที่ชื่อแหม่มแหม่มนะ คนที่เขียนมาบอกว่าทำไมหลุดขนาดนั้นน้องหน่อย พี่รับไม่ได้หยาบคายมากมาย คุมอารมณ์ไม่อยู่เลย ขอยกมือลาอ่ะอันนี้นะชัดเจนนะพี่น้องนะ คนชื่อแหม่มแหม่มมาคอมเมนต์ใต้คลิปที่ผ่านมาตะกี้นะ ที่มาดามหน่อยด่าอีพัฒนีพัฒนีนั่นแหละ เขาเขียนมาบอกว่าอีกครั้งค่ะพี่น้องค่ะทำไมหลุดขนาดนั้นน้องหน่อย พี่รับไม่ได้หยาบคายมากมาย คุมอารมณ์ไม่อยู่เลย ขอยกมือลาอ่ะอันนี้ก็ขอบคุณก่อนละกันนะเออขอบคุณที่เป็น F ทรง FC เข้ามา แต่ถ้าพูดถึงว่าไอ้คำว่าที่หยาบคายคุมอารมณ์ไม่อยู่อะไรยังไงนั่นน่ะลองไปเจอคุณไหมล่ะ กับการที่คุณมานั่งบอกแวะๆแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่สังคมเขานิยมชมชอบสนใจอยู่เราก็เอามาวิพากษ์วิจารณ์มาขยายตามสไตล์ของเรา แล้วคราวนี้ก็คือถ้ามีคนมาเขียนด่าบอกว่าอีหน่อยจอมลวงโลก หรือถ้ามีคุณไปพูดอยู่ที่ใดสักหนึ่ง เรื่องอะไรก็ตามที่คุณไปแชร์ไอเดียออกไอเดียเนี่ย คุณแหม่มแหม่มคะหลังจากนั้นแล้วจะมีคนบอกว่าอ้าวอีแหม่มแหม่มจอมลวงโลกแล้วคุณจะโกรธไหมคุณจะกราบสวัสดีขอบคุณเขาเหรอคะคุณแหม่มแหม่มนะ อันนี้ก็ถือว่าขอบคุณหลักที่เขียนมาโอเค ก็ไม่เป็นไรก็ขอบคุณที่ติดตามมาแต่ก่อน แต่ต่อไปก็ไม่ต้องมาทางไหนก็ไปทางนั้นก็แล้วกันนะคะ คุณแหม่มแหม่มเพราะว่าอะไรคะเพราะช่องอีชานนี่ฮักนัสสวีเดนโดยเฉพาะมาดามหน่อยนี่เป็นช่องที่โลกสวยไม่ต้องนะคะ โลกสวยไม่ต้องนะคะ ด่ามาด่ากลับถือว่าแฟร์ๆไม่โกง อันนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้ว โอเค คนเขียนนิดเขียนหน่อยแล้วก็จะมานั่งด่าเขามันก็ไม่ใช่ แต่ถ้าคุณโดนด่าคุณที่เอามาคอมเมนต์คอมมาวิจารณ์ เอาสิ่งต่างๆ ที่สังคมเขานิยมชมชอบแล้วเอามาวิเคราะห์มาวิจารณ์มาขยายตามสไตล์เรานี่แหละค่ะพี่น้องขานะ มันก็ไม่ได้ใส่รงใส่ร้ายใครนี่แหละ แล้วคุณก็มามีคนมาเขียนด่าคุณว่า อีนู่อีนี่อีจอมลวงโลกเราจะรู้ว่าคุณแหม่มแหม่มเนี่ยถ้าคุณมาพูดอะไรสักอย่างในการแชร์ไอเดียของคุณถ้าเขามาเขียนบอกว่าอีแหม่มจอมลวงโลกแล้วคุณจะกราบสวัสดีขอบคุณเขาเหรอคะคุณแหม่มแหม่มนะคะ ก็ขอบคุณที่ผ่านมาที่ติดตามแต่ต่อไปก็ไม่ต้องมาทางไหนก็ไปทางนั้นนะคะ คุณแหม่มแหม่มขานะคะ ขอบคุณที่ต่อก่อนก็ติดตามอะไรยังไง เพราะว่าคนอย่างคุณถ้าคิดว่าโลกสวยอีฉันจะจัดอยู่ในประเภทคุณคือคุณแหม่มแหม่มเนี่ยจัดอยู่ในประเภทโลกสวยละกันนะคะ ไม่ได้บล็อกนะคะพี่น้องขาเขียนมาได้ค่ะแตกต่างแหกต่างกับการที่คุณเขียนมาในการคิดแตกต่างอะไรยังไง คุณเขียนมาได้ ไม่มีใครว่า แต่ถ้าดิฉันอ่านเจอในสิ่งที่มันโอ้ยถูกตาต้องใจดิฉันก็เป็นการใช้สิทธิ์ชี้แจงก็แล้วกันนะ แต่การชี้แจงของมาดามหน่อยมันจะพิสดารนิดนึงกับการที่โอเคขอมาต่อไปก็อย่างที่ว่าล่ะค่ะ ก็ถือว่าแฟร์ๆไม่โกงนะคะ ฉะนั้นก็คือเขียนมาได้เพราะว่าดิฉันไม่เคยกรณีใครก็ตามดิฉันไม่เขียนมาไม่เคยบล็อกใครแล้วแม้กระทั่งว่าบางคนเขียนมาด่าแล้วอีภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวดิฉันจะเป็นการทำการไลฟ์สดอยู่อีภาษาญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งดิฉันอ่านไม่ออกดิฉันโง่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอันนี้กันแล้วกันนะคะ ที่เป็นโลโก้สีน้ำเงิน แล้วก็ตัวภาษาอังกฤษเอ้ยภาษาญี่ปุ่นของเขาเป็นสีขาวนั่นแหละดิฉันอ่านไม่ออกว่ามึงชื่ออะไร เดี๋ยวกูจัดมึงให้แล้วกูจะเอาชื่อขึ้นหน้าเวทีหน้าเวทีนี่ก็คือถ่ายรูปแล้วกันเพราะกูเขียนไม่ได้นะคะฉะนั้นก็คืออันนี้ก็คือขอฝากพวกโลกสวยไม่ต้องเข้ามา เพราะว่าช่องนี้เป็นช่องที่ด่ามาด่ากลับเม้นมาตอบตรงไม่โกงแฟร์ๆใช้สิทธิ์ชี้แจงก็แล้วกันนะพี่น้องนะฉะนั้นก็คือกรุณานะคะ คุณแหม่มแหม่มถ้าคุณคิดว่าคุณเข้ามาแล้วรับไม่ได้หลุดขนาดนั้นเลยเหรอน้องหน่อย พี่รับไม่ได้หยาบคายมากมายอะไร มันยังมีหยาบคายมากกว่านั้นค่ะสำหรับคนที่หยาบคายอย่างที่มาดามหน่อย เคยพูดอยู่หลายคลิป character ของมาดามหน่อยมีเป็น10 character มีเป็น10ซิม คนกกอกมีแค่2ซิมอีฉันเนี่ยมี10ซิม มากกว่า10ซิมนะคะ มันอยู่ที่ว่าอีฉันจะหยิบมาใช้ซิมไหน กับใครเวลาใดอะไรอย่างไรเหตุการณ์ไหนนั่นแหละค่ะนะคะ ถ้าคุณประมาณนี้ถ้าคุณเขียนมาประมาณนี้ หยุดอารมณ์คุมอารมณ์ไม่ได้ดิฉันไม่ใช่คนปัญญาอ่อนนะคะฉะนั้นก็คือกับการที่ถามมาตอบตรงด่ามาด่ากลับคอมเมนต์มาในสิ่งที่มัน ถูกตาต้องใจอีฉัน อีฉันก็ใช้สิทธิ์ของฉันนี่แหละชี้แจงมันก็ถือว่าเป็นปกติโกไม่โกงไม่แฟร์ๆไม่โกงกันแล้วกันนะคะ คุณแหม่มแหม่มฉะนั้นก็คือมาทางไหนก็ไปทางนั้นอย่างที่ว่าขอบคุณสิ่งที่ผ่านมานะคะ ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะก็คือโอเคนะเรายังอยู่ตรงนี้ยังอยู่ตลอดไปยังไม่มีปัญหาอะไร ฉะนั้นก็คือบอกว่าด่ามาด่ากลับ แล้วก็มีการบอกว่าคุมอารมณ์ไม่อยู่เลย ขอยกมือลาก็ขอบคุณที่ผ่านมา คุณมาทางไหนคุณก็ไปทางนั้นแล้วก็ บอกว่าพูดจาหยาบคายอะไรยังไงอีฉันมีหยาบกว่านี้ค่ะ เพราะว่าอะไรคะการที่สันดอนขุดได้สันดานขุดไม่ได้ตัวอีฉันเนี่ยคือสันดานล่ะค่ะ ข้างในเนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับได้ แต่ละ character นี่มีเป็นสิบสิบตัวเองนะคะฉะนั้นก็คือจะไม่ให้ใครมานั่งบอกว่าโอเคมึงพูดอุ้ยมึงพูดร้ายเหลือเกินมึงคุมอารมณ์ไม่อยู่มึงเป็นนู่นเป็นนี่อะไรยังไง หรืออีจอมลวงโลก อย่างอีพัฒนีมันพูดนั่นน่ะนะก็คืออีฉันเป็นคนที่ เขียนมาตอบตรงเม้นมาตอบตรงแฟร์ๆไม่โกงกันแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะเดี๋ยวเจอกันที่ไลฟ์สดตอนต่อไปแล้วกันมันเป็นงานถนัดค่ะพี่น้องค่ะเอาอย่างนี้กันแล้วกัน เขียนมาเราก็ตอบคุณก็ถือว่าใช้สิทธิ์ชี้แจงมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่แฟร์ๆอยู่นะเพราะว่าคุณเขียนมาหาเรา เราไม่ไประรานช่องอื่นอะไรอื่นอะไรยังไงนะ คุณจะเอาไปดงไปด่าที่เราเห็นอยู่แล้วก็ว่าเหมือนกันก็เป็นสิ่งที่ดีเอาเราไปขยายในทางดีไม่ดีก็มาดามหน่อยนี่ขึ้นเวที มาดามหน่อยได้ขึ้นอะไรนะ ความโด่งดังทั่วโลกก็ถือว่าขอบคุณ แต่ขณะที่คุณเข้ามาช่องเราเองเนี่ย เราอ่านเจอเราจำเป็นต้องหยิบยกมาตอบก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปกติแฟร์ๆไม่โกงกันแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในการไลฟ์สดกับพี่น้องค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ